สวัสดีครับสำหรับทุกคนที่กำลังจะหัดศึกษา reactjs นะครับ การที่เราจะเรียนอะไรใหม่ๆอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็มีอุปสรรคมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือว่าเรื่องการค้นหาเอกสารหรืออะไรก็ตามนะครับ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีคนเอาสิ่งเหล่านั้นมาสรุปเป็นที่เดียวให้นะครับ แล้วก็อธิบายออกมาให้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็เลยไปสร้างคอร์สมาคอร์สหนึ่งนะครับ ชื่อว่า reactjs บน nextjs นะครับ สำหรับหลักสูตรออนไลน์นี้นะครับ ผมสรุปมาให้เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากการลง nodejs บน Mac บน Windows นะครับ หรือว่าการใช้ Docker นะครับ และโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยในการเขียน React เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าไปเริ่มจาก Command Line อื่นๆ เยอะแยะมากมายเนี่ยมันยากนะครับ ซึ่งผมก็เลยเลือกใช้ nextjs นะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้บน Production ได้จริงนะครับ แล้วก็นำมาเริ่มสอนตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ ว่าการใช้ nextjs ใช้อย่างไร และการเอา reactjs เข้าไปใส่เนี่ยใน nextjs project เนี่ยเราใช้ยังไงค่อยๆทำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยกว่าวิดีโอกว่า 30 บทนะครับ เราจะได้ค้นพบว่าการใช้ JWT เพื่อ authenticate นะครับ การ login เนี่ยทำอย่างไร การใช้ Redux ทำยังไง เก็บโทเค็นยังไงนะครับ แล้วก็การเก็บข้อมูลลงไปใน local storage เนี่ยเก็บยังไงได้ด้วยนะครับ และเรายังจะสามารถเอาโทเค็นชุดนั้นเนี่ยไปเชื่อมต่อกับ CRUD API นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า create read update delete นะครับ หรือจะเป็น REST ก็ตามนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังจะสามารถสร้าง backend ด้วย nextjs ได้ด้วยนะครับ สร้าง backend API ด้วย nextjs เลยนะครับ และเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำสิ่งเหล่านั้นนะครับ ขึ้นไป deploy ได้บน Vercel นะครับ ซึ่งเป็น serverless นะครับ ซึ่งเป็นผู้พัฒนา nextjs ขึ้นมา หรือเราจะนำไป deploy บน Google Cloud Run นะครับ โดยผ่านการใช้ Docker file ก็ได้นะครับสำหรับคอร์สออนไลน์ชุดนี้นะครับ ผมทำมาให้คนที่กำลังจะหัดเขียน React นะครับ หรืออาจจะมีพื้นฐานน้อยเนี่ย ได้เข้ามาจับต้องนะครับ แล้วก็ชอบให้คนแบบมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันคืออะไร มันทำงานยังไงนะครับ ใครก็ตามที่สนใจนะครับ สามารถ add LINE @geekstart ได้เลยนะครับ หรือว่าอาจจะ IM ผ่าน Facebook เกิดอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ได้นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ